สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตามหาของเล่นบนทางขึ้นบันไดนะครับบนดาดฟ้ากันนะครับนี่ นี่ตัวนี้วิวสวยมากนะครับวันนี้นี่ มาตามหากันที่ว่ามีของเล่นอะไรบ้างนะครับนี่เริ่มแรกกันเลยนะครับ โอ้เจ้า t-rex ตัวนี้แน่ t-rex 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 ไหนลองเปิดมันสิ โอ้ตัวนี้น่ากลัวมากนะครับเจ้า t-rex นะครับได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ อ้าวเจออะไรอีกเนี่ย โอ้โหวันนี้ลิงครับลิงอ้าวเก็บไปครับ อ้าวนี่คืออะไรครับซุปเปอร์ฮีโร่ตัวนี้ อ้าวซุปเปอร์ฮีโร่ตัวนี้เปิดไม่ได้นะครับอ๋อ ได้ซุปเปอร์ฮีโร่อีกหนึ่งตัวนะครับนี่มาทางนี้นะครับ เอาโอ้โห มีเจ้าวัวครับเจ้าวัวนี่วัวนะครับวัว นี่เอ็มยืนชมวิวอยู่นี่นะครับมีอะไรบ้างเนี่ยวัววัววัว โอ้ตรงนี้กองเต็มเลยนะครับตรงนี้ กองใหญ่มากนะครับตรงนี้ นี่เก็บเจ้าวัวก่อนเลยนะครับ วัวก่อน นี่ ไทรเซราทอปส์ตัวนี้นี่ ตอนนี้นะครับได้เต็มเลยนะครับนี่เก็บไปอีกครับ นี่เจ้าหมานะครับหมาตัวนี้ให้มันวิ่งก่อนนะครับต้องเก็บมัน อ่าวิ่งเล่นก่อนนะครับ อ้าวจระเข้ยักษ์ตัวนี้นะครับอ้าวได้อีกตัวหนึ่งครับ อ้าว มีไก่ครับ อ้าวเก็บไก่ไปก่อนครับไก่ โอ้นี่มีโมเดลไดโนเสาร์ตัวเล็กครับเต็มไปหมดเลยครับตัวอะไรบ้างเนี่ย โอ้มีเจ้า t-rex แน่ t-rex โอ้ t-rex เอาไดโนเสาร์กินสัตว์ก่อนนะครับนี่พวกนี้สองสามสี่ โอ้สี่ตัวนะครับ เอากินพืชอีกนะครับนี่ โอ้เสาโมเดลไดโนเสาร์นี่ก็เต็มนะครับเอา ได้อีกแล้ว หกเจ็ดตัว เอาเอาหมาเก็บหมาก่อนนะครับหมาหมาหมอ อ๋อหมาเรานะครับใส่เข้าไป มีอะไรอีกครับ อ้าว ดูอีหมาตัวนี้นะ ได้หมานะครับนี่ โอ้ มีจระเข้ครับจระเข้อ่า จระเข้อีกหนึ่งตัวนะครับ อ้าวจระเข้อีกนะครับเนี่ย อ้าว นี่ โอ้ ไดโนเสาร์ตัวนี้งับงับงับ งับตัวนี้งับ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 หัวหมานี่ครับงับหัวหมาอ้าว ได้แล้วนะครับนี่อีกสองนะครับ อ้าว นี่ King Kong ตัวนี้นะครับอ่าอีกหนึ่งตัวนะครับ เอา ก่อนตัวนี้บินครับบินได้ตัวนี้ อ้าวนะอีกหนึ่งตัวนะครับ อ้าว หมามันเต้นทำไมของมันเนี่ยเอาเก็บหมาครับ อ้าวได้แมคโครครับแมคโคร อ่าเดี๋ยวเราไปตามหากันอีกเลยนะครับ อ้าว โอ้ ตัวนี้มีจระเข้ครับขึ้นบันได โอ้โหตัวนี้ยืนเรียงกันเต็มเลยนะครับนะนะครับ เดินต่อกันเลย อ้าว เจอไดโนเสาร์นะครับนี่อีกหนึ่งตัวนะครับอ้าวช้างครับช้าง โอ้ ไดโนเสาร์มีปีกตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับ โอ้เยอะมากครับอ้าว เดินไปเลยครับเดินขึ้นบันไดกันไป โอ้วันนี้วิวสวยมากครับวันนี้ อ๋อ อ้าวเจอหมาสองตัวนี้นะครับ สีแดงกับสีชมพูมายืนชมวิวอะไรกันอยู่เนี่ยเนี่ยเก็บไปนะครับ อ้าว เดินครับเดินอ้าว โอ้ นี่ควายครับอ้าวเอารถก่อน ควายตอนนี้มาชมวิวอะไรกันตรงนี้ควายพวกนี้ อ่ะ เก็บควายก่อนนะครับนี่ ตอนนี้ได้เต็มเลยนะครับควาย อ้าวเดินต่อกันเลยนะครับ โอ้โหข้างบนนี้นี่ ตรงนี้มีอีกฝูงนึงครับ นี่ อันนี้ฝูงตรงนี้มายืนชมวิวดูรถกันอยู่ข้างบนนี้นะครับนี่ นะมีอะไรบ้างครับ ไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้นะครับนี่ อ๋อ อีม้าลายครับม้าลาย อ๋อ นี่ t-rex ตัวนี้ t-rex อ๋อ อ้าวมีอีกตัวหนึ่งเนี่ย นี่ t-rex กันนี่กินพืชกินอะไรกินเนื้อเหมือนกันนะครับนี่โอ้ ได้เต็มเลยนะครับนี่เต็มถุงเลยอ้าว ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย